ซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์มีอำนาจมีศักดาเดชประจำด้านทิศอุดร ดังนั้นทิศอุดรคือทิศเหนือเมื่อร่วมทำบุญบูชาขันครูแล้วจะได้เหนือกว่าคนทั้งหลายเหนือกว่าคนทั้งมวลจะได้ไม่ตกไม่ต่ำไปที่ใดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีโชคมีชัยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ
โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิต แน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จ โดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน บุญสำเร็จด้วย การรักษาศีล บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิต ให้เกิดปัญญา เรียกว่าทานศีลภาวนา เรียกว่าทานศีลภาวนา โยมต้องทำให้ครบทั้งสาม นั้นเรียกว่าพระรัตนตรัย เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่ง ตั้งมั่น เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่น สว่างไสว มีกำลัง ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น คำอธิษฐานของคนที่มีสมาธิจิตใจแน่วแน่ จะสำเร็จจะสำเร็จจะสำเร็จแน่นอน